ทักทายยามเช้าๆครับเพื่อนๆนะ นะครับ บรรยากาศกำลังแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับ ใส่รองเท้านะครับ เพื่อจะเดินทางไปทำการทำงาน สร้างปฏิสัมพันธ์กับการมีส่วนร่วมนะครับ ทักทายยามเช้าๆของวันใหม่นะครับ บรรยากาศของเรานะครับ บรรยากาศยามเช้าๆของวันศุกร์นะเพื่อนๆนะ นะครับ สู้ๆไปด้วยกันนะครับ เริ่มต้นวันใหม่ขอให้เป็นวันที่ดีครับเพื่อนๆนะ เจอคลิปไม่เลื่อนผ่านนะเพื่อนๆนะ นะครับ สร้างปฏิสัมพันธ์กับการมีส่วนร่วม จะได้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับ บรรยากาศของเรายามเช้าๆกับการเริ่มต้นวันใหม่ๆนะครับ ส่งความสุขส่งกำลังใจเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก่อนนะครับ บรรยากาศของเรานะครับ บรรยากาศบ้านๆ พิกัดของผมอยู่บ้านเบิกนะเพื่อนๆนะ เฮงๆปังๆนะทุกคนนะครับ ได้เวลาไปทำการทำงานนะเพื่อนๆนะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพกันด้วยนะเพื่อนๆนะ บรรยากาศของผมนะครับ กำลังใส่รองเท้าแต่งตัวนะครับ ก่อนจะเดินทางก็ส่งความสุขทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก่อนกับการเริ่มต้นวันใหม่ๆนะครับ เฮงๆปังๆนะทุกคนนะครับ ใส่รองเท้าเสร็จก็เติมความสดชื่นพร้อมรับพลังบวกก่อนเพื่อนๆนะ สดชื่นตลอดนะเพื่อนๆนะ ขอให้สดชื่นตลอดการทำงานนะครับ บรรยากาศของผมบรรยากาศบ้านๆเนี่ย สดชื่นครับ สดชื่น ขอให้สดชื่นตลอดการทำงานนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆนะเพื่อนๆนะ เริ่มต้นวันใหม่ๆนะครับ ด้วยกาแฟนะครับ สักแก้วเป็นอะไรที่ดีๆเพื่อนๆนะ สดชื่นครับ สดชื่น เฮงๆปังๆนะทุกคน บรรยากาศของเราบรรยากาศบ้านๆนะครับ ไม่มีอะไรสวยหรูหรอกครับเพื่อนๆนะ มีแค่ความสุขล้วนๆกับบรรยากาศบ้านๆของเรา อย่าลืมนะครับเพื่อนๆนะ ต้นทุนคนเราไม่เท่ากันนะครับ ความขยันความพยายาม จึงได้มาซึ่งความสำเร็จนะครับ ขอให้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ด้วยเนื้อหานะครับ พยายามดูคลิปเพื่อนๆให้จบนะครับ คอมเมนต์ให้ตรงกับเนื้อหานะครับ คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับ ก็สู้ๆไปด้วยกันกับผมนะครับ อึ่งน้อยนะครับ niran bunya นะ จะคอยเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนกับการเริ่มต้นวันใหม่ๆนะครับ ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับ ขออนุญาตยืนยันตัวตนกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก่อนนะครับ พยายามโพสต์บ่อยๆนะครับ พยายามโพสต์หน้าตาของเราออกทางโทรศัพท์นะเพื่อนๆนะ เป็นการยืนยันตัวตนที่ดีที่สุดนะครับ ขอให้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้นะครับ บ๊ายบายครับ ขอตัวไปทำการทำงานก่อนนะครับ